มี MK2 ป่ะ
มี
ลองยิงพี่หน่อยยืนตรงหน้าตู้ก็ได้
ไม่โดนแล้วปะ
ไม่โดนแล้ว ไม่กระสุนหมด ไอ้เหี้ยโคตรไกลเลยสัตว์ สโลอ่ะเหมือนติดสโลอ่ะ
แทงกูซะ
เอากูไปส่งหมอด้วยเหรอ
เอ้ย
เอากูไปส่งหมอด้วยเหรอ
มีแต่เหล็กเนี่ยไอ้เหี้ย เตะด้วย เตะด้วยไม่ใช่แทงด้วย
เฮ้ย ไหนๆก็มาแล้ว สักดอก
ผมไปแลกไม้ด้วยดีกว่า ที่แลกไม้อยู่ไหนวะพี่
ฮะ
ที่แลกไม้อะไม้กอล์ฟอะ
ที่แรกไม้กอล์ฟตามแลนไง เฮ้ยแป๊บนึงพี่หยิบของไม่ถูก สักดอกแล้วกัน
ตัดไม้ทำ copper เจ๋งกว่าไหมไม่
ฮะ หายไปเบ100,000
เท่าไหร่ครับพี่
ไม่เป็นไรครับเอาไปเลยครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
นี่ครับ
ยางโห ต้องถามไอ้ถามนายกเลยครับวันเนี้ยงัดยางที่ตู้ มั่นใจเหมือนกันครับ
มึงจะล่อรถสภาเลยเหรอ
ไม่รู้ว่ารถด้านหน้าจูงคันไหน ทำไมไวเบมันแพงจัง เพชร
3-4 คันที่ลุงแม็กใช้สวยเสียงเครื่องก็ได้ ต้องรอดูอะครับ อาจจะแบบ คล้ายแปมเลยปะ อาจจะเสียงแบบคนละเสียงกัน อาจจะเป็นเสียงแบบเพราะเพราะแบบเพราะอีกแบบหนึ่งอะ R8 ผมยังไม่เห็นเลย มันมีรูปอยู่อะครับที่เพจอะ ที่เขาลงมา spoil อะ หน้าตู้งัดยางไม่ได้พี่ แป๊บนึงนะตีศูนย์ก่อน อย่าหมด เอาไปยิงเล่นหมด หน้าตู้งัดไม่ได้มั้งเอเลี่ยน
โอเคพี่
งัดได้แต่รถห้ามงัดยาง เหี้ยนี่ใครเนี่ย เอาจริง R34 เราเห็นมาบ่อยแล้วอะแต่เห็นที่แฟมนะ แต่ R8 เนี่ย ถ้าเสียงแบบ เพราะๆหน่อยนะ เฮ้ย เสียงแบบโหดๆหน่อยนะ สนุกเลยอะ ใช่ สี่ประตูอะควรจะมีครับ ควรจะมี บอกเลย สี่ประตูมันต้องมีอยู่แล้วอะเฮียจริงๆ
ไม่ทันสภาไปไหนแล้ววะเนี่ย
R8 R4 ไม่น่าห่วง ห่วงเถอะครับ เชื่อผมดิว่าห่วงเถอะ ถ้าคนจะเอาอ่ะ มันเอาอยู่แล้ว มันไม่มีแบบได้มาง่ายๆหรอกเชื่อผมดิ
เอากล่องซ่อมออกมาด้วยนะพี่ ซ่อมไฟ
เออ
ไม่กล่องละ150ถ้าซื้อกับช่างมันถูกกว่าไหม
อะไรเหรอ
รีแพร์ กล่องซ่อมรถ
อีก3แม็กพอละ กล่องอะไรนะ
กล่องซ่อมรถพี่
ทำไมกล่องอะไร
ถ้าของช่างมันเท่าไหร่อ่ะ
ยังไงวะไม่เข้าใจ
ไอ้นี่ไงกล่องซ่อมไงที่ผมให้ ซ่อมให้ผู้หญิงไปอ่ะ
สีส้มมานะ
ใช่
เออ กับช่าง2,000เหล็ก10ก็ตก 2,300
อ๋อ ช่างถูกกว่า
ถูกกว่าอยู่แล้วไอ้ถ้าตรงนี้ถูกกว่าใครจะไปซื้อช่างอ่ะ
อืม
แต่ถ้าหน่วยงานเอาเงินกองกลางเตรียมรื้อ6 6 30
106
4 24 4แม็ก80รถคอยมีกี่อันวะเนี่ย99โจรปะวะไอ้เหี้ยแท็กเมื่อกี้ไม่ลงมาใช้ตู้ด้วยนะแต่มาตู้ เงินแดง101จริงอยากให้ถึงวันประมูลแล้วอะ6 4 24 400โอเค อยากให้ถึงวันประมูลแล้วอะ กระสุนแม่งแพงแพง
คนมีตังค์เยอะเขาใช้กัน
แต่ก็ตัดไม่โดน
อะไรอ่ะทำไมอ่ะมันไม่ล็อกอ่ะ อ๋อนี่ไง
เฮ้ย
มันต้องเปิดตู้ด้วยวะนายกอ่ะไอ้เหี้ย มันต้องไปเปิดตู้ด้วยวะ ถามจริง เอนจีปืนอะไรอ่ะปืนสองป่ะ
ไม่ใช่
MK2 ไม่ใช่หรอ เอาไม่ใช่นี่หว่า
ใช่ที่ผมถือเนี่ยนะไม่ใช่
มี MK2 ป่ะ
ไม่
ลองยิงพี่หน่อยยืนตรงหน้าตู้ก็ได้ ไอ้เหี้ย เฮ้ย
ไกลจังอะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยโคตรไกลเลยสัตว์
ใช่ไกลจริง ไม่ยิงผมวะ
ไม่โดนละ
ไม่โดนผมแล้วเนี่ย
ไม่โดนเลยใช่ปะ
ใช่ ที่มาอยู่ที่ผมเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ไม่โดนแล้วปะ
ไม่โดนแล้ว ไม่เอากระสุนหมด ไอ้เหี้ยโคตรไกลเลยสัตว์ โอเคโอเค เชี่ย
ต้องมีอ่ะ MK2 อ่ะ ไกลจัด
หนึ่งไกลกว่าไม่ใช่เหรอ
หนึ่งไกลกว่า แต่เมื่อกี้ก็ไกลแล้วนะ
เก็บไว้เถอะ
แล้ว4,000กูไม่ยิงหรอก
อืม
ไป
ได้เวลาของอัศวินรัตติกาล ผมหิวข้าวดิ ไม่มีข้าวอีกไหม
มี เปิดก่อน
กล่องซ่อมมาพี่เอากล่องซ่อมมายัง
เอาแล้ว
ขอข้าว
ข้าว
1,000
ถ้าหนึ่งน่าจะประมาณที่เอเลี่ยนยืนถอยหลังไปอีกนิดนึงอะครับถ้าไกล
อาริกาโตโกไซมา
เนี่ยหนึ่งน่าจะประมาณนี้ ปืนยิงโคตรไกลเลยสัตว์
MK1 มันไกลกว่า
ใช่มันไกลกว่า
MK2 มันดีกว่าตรงไหนอ่ะ
ยิงยางได้ไง
อ๋อ
ปืนหนึ่งไม่ยิงข้ามแม่น้ำสโตงเลยเหรอวะไอ้เหี้ย
จริงเนี่ยนี่สองไม่อย่างไกลแล้ว เขาไม่ได้สถานยาบายันเดี๋ยวเขาล้ม
เฮ้ยเดี๋ยว รอก้มแล้วเสียบเลย รอก้มปุ๊บเสียบเลย
โอเค เขาไม่หวั่นหรอกเรามาปกติไง
เขาไม่หวั่นหรอกเพราะเขามีไก่
อืม อะอะไรนะ
ไม่หวั่นหรอกเพราะมีไก่กูดูทรงละ
เป็นมุกที่ไอ้นี่ <laughs> ไม่เข้าใจเลยอ่ะ
เฮีย new player ไง new player ไงเฮีย
อ๋อ อ๋อเข้าใจ เจ้าเสื้อในยาบายันบอ เขาจะทำ
เฮ้ยแล้วเขาไม่มาซ่อมเหรอวะ โอ้ใกล้มาก
เจ้าเสื้อในยาบายันบอ เจ้าบ่เสื้อ
เออแต่ปืนสองมันตำรวจไม่แจ้งด้วยนะ
มันต้องมีเก็บเสียงไง
ใช่ แต่มันเอฟเฟกต์มันดูแบบ มันต่างจากปืนหนึ่งอะ
เจ้าเสื้อ
พุนเลยอะพุนเลยดูดิมันยิงผมพุนเลย
อืมอยากได้จอ ตังค์ผมหมดแล้ว
โซวี่
ผมลงกาล่าไปหมดเลย
เรียนเนาะ
ใช่
มันขึ้นหนีใช่ปะกาล่า
อืมตก
ตกเหรอ
เลยตกเหี้ย มันต้องรออีกนานอ่ะ
ดอยเหรออย่างงี้
ไม่ดอยมันเหรียญถือไว้นานไง
อ๋อ เริ่มง่วงแล้วพี่เอ้ยนอนได้เลยน้องพักผ่อนสิ้นเดือนครับชิวๆหนึ่งยิงจากในบ้านไปถึงฝั่งตรงข้ามเลยเหรอดี